เอาละครับพอบอกว่าจะไม่สปอยก็มายาวๆเลยนะ เอาเป็นว่าสปอยแบบเบาบางก็พอ ในวันพีซตอนที่999 ว้าว อีกนิดเดียวก็ครบ 1,000 ละ ผมรู้สึกดีแบบบอกไม่ถูกเลยสำหรับ 20 ปีกว่านี้ <laughs> จากสปอยตอนที่999 เนี่ย ท้ายตอนมีเฉลยออกมาแล้วว่า ผลปีศาจที่ไคโดกินคือ ผลปีศาจสายโซออน ผลอุโอะอุโอะ แน่นอนว่าเป็นสัตว์สายพันธุ์มายาที่หายากมากๆอีกหนึ่งผล อุโอะในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแปลตรงตัวก็คือปลาครับ ใช่ครับไคโดเนี่ยกินผลปีศาจปลามายาเข้าไป ซึ่งเป็นปลาคาร์ฟที่กลายร่างเป็นมังกร อันนี้เนี่ยผมจะขยายความให้ฟังนิดหนึ่งว่าทำไมปลาคาร์ฟถึงกลายร่างเป็นมังกรได้ จริงๆแล้วมันมีที่มาจากประเทศจีน พวกเขามีความเชื่อที่สืบทอดมาตั้งแต่นานนมว่าที่ต้นน้ำของแม่น้ำหวงโห เป็นช่วงที่กระแสน้ำเชี่ยวกรากเอามากๆ ไม่ว่าจะเป็นปลาสายพันธุ์ไหนหรือว่าปลาชนิดใด ที่ว่ายทวนกระแสน้ำนี้ขึ้นไป ต่างพาตัวกันไม่รอดจะถูกกระแสน้ำพัดตกลงมาตายแทบทุกตัว ไม่แทบแหละทุกตัวเลย จะมีก็แต่ปลาคาร์ฟเท่านั้นแหละที่สามารถว่ายทวนกระแสน้ำขึ้นน้ำตกนี้ไปได้ ปลาคาร์ฟตัวใดที่ว่ายทวนกระแสนี้และขึ้นไปถึงประตูมังกรได้ปลาคาร์ฟตัวนั้นจะกลายร่างเป็นมังกรและบินขึ้นสู่สวรรค์ในทันที ชาวจีนเขาถือว่าปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นปลาที่มีความทรหดอดทน เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จในชีวิต ที่ควรค่าต่อการเคารพยกย่อง ในปัจจุบันเนี่ยสุภาษิตของญี่ปุ่นโตริยูมอนมีความหมายเปรียบเทียบกับด่านปราการสำคัญในชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งบ่งชี้อนาคตของคนผู้นั้นว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากน้อยเพียงใด ประมาณนั้นครับ นอกจากนี้เนี่ยความเชื่อตั้งแต่โบราณเกี่ยวกับเรื่องปลาคาร์ฟกับประตูมังกรนี้ ยังกลายเป็นที่มาของประเพณีการประดับธงปลาคาร์ฟ ในวันของเด็กผู้ชายของประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย โดยบ้านไหนที่มีลูกผู้ชายเนี่ยจะประดับธงปลาคาร์ฟเพื่อแจ้งต่อเทพเจ้าว่า บ้านนี้มีบุตรชายถือกำเนิดในบ้านของตนนะ และขอให้เทพเจ้าเนี่ยปกป้องคุ้มครองลูกชายของตนด้วย อะไรประมาณนี้แหละครับ อีกทั้งยังเป็นการอธิษฐานขอให้บุตรชายเติบโตแข็งแรง และประสบความสำเร็จในชีวิต เช่นเดียวกันกับปลาคาร์ฟที่ว่ายทวนน้ำจนถึงประตูมังกรได้สำเร็จ ครับ ถ้าใครเคยดูการ์ตูนโดเรมอนอยู่บ่อยครั้งเนี่ยก็จะเห็นอยู่บ่อยๆนะสำหรับเทศกาลนี้ อาจารย์โอดาเนี่ยแกเอาแนวคิดของจีนบวกกับวัฒนธรรมธรรมเนียมของญี่ปุ่น มาสร้าง character ให้กับตัวละครไคโดที่มีความแข็งแกร่งอดทนอดกลั้น เขาจึงถูกขนานนามในปัจจุบันว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ในบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งหลายทั้งที่โบยบินบนฟากฟ้าแหวกว่ายในมหาสมุทรและที่คืบคลานบนผืนแผ่นดินโจรสลัดคนนี้คือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคำพูดนี้ได้กล่าวถึงไคโดแห่งร้อยอสูรในวันพีซเล่มที่ 79 ตอนที่ 795 ครับ โอเค อันนี้ผมมองว่าเป็นคลิปที่ดีนะ ดีที่สุดในรอบหลายเดือนเลยก็ว่าได้ ก็ไว้ว่างๆจะลงคลิปเรื่อยๆให้หายคิดถึงกันครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ